สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ วิธีเลือกประการที่2นะครับ เลือกเดินในวิถีที่ปลอดภัยโยชูวาบทที่24ข้อ14นะครับบอกว่าฉะนั้นจงยำเกรงพระเจ้าและปฏิบัติพระองค์ด้วยความจริงใจและด้วยความซื่อสัตย์จงทิ้งพระเหล่านั้นซึ่งบรรพบุรุษของท่านปฏิบัติที่ฟากตะวันออกของแม่น้ำและในอียิปต์เสียจงปฏิบัติพระยาเวห์พี่น้องครับวิถีที่ปลอดภัยก็คือวิถีทางของพระเจ้าเป็นวิถีที่ชัดเจนเป็นวิถีที่ปลอดภัยเป็นวิถีที่ไม่ประนีประนอมกับความเชื่อประนีประนอมกับความเชื่ออื่นๆที่ไม่ถูกต้องตามหลักของพระวจนะพระเจ้าพี่น้องครับไมตรีจิตของเรานั้นเป็นคริสตจักรที่รักษาความเชื่อมาโดยตลอดความเชื่อที่ถูกต้องได้ถูกรักษาไว้และส่งทอดมาจนถึงมือของพวกเราและข้าพเจ้าหวังว่าไมตรีจิตจะเป็นคริสตจักรที่รักษาความเชื่อต่อไปความเชื่อที่เกิดจากพระวจนะของพระเจ้าที่จะไม่ประนีประนอมกับ ความเชื่ออื่นๆที่เป็นพิษโยชูวากำลังกระตุ้นเตือนผู้คนของพระเจ้านั้นให้เกรงกลัวพระเจ้า และอันตรายที่ใหญ่ที่สุดก็คือว่าไม่ใช่ว่าผู้คนจะไม่นมัสการพระเจ้านะครับเขายังนมัสการพระเจ้าอยู่แต่เขาพัฒนาศาสนาที่ผสมผสานในการนมัสการพระเจ้ากับรูปเคารพควบคู่กันไปครับแล้วก็ความสำคัญอื่นๆที่โลกนั้นได้ให้ความสำคัญเขาก็ประนีประนอมสิ่งต่างเหล่านี้เข้ามาอยู่ในการ นมัสการพระเจ้าหลายครั้งทีเดียวเราก็นำสิ่งที่เป็นของโลกซึ่งไม่ถูกต้องมาปะปนอยู่กับสิ่งที่เป็นของพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าอย่าเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายอย่ารับใช้นายสองคนเราต้องรู้ว่าเราอยู่ในโลกแห่งการประนีประนอมครับโลกของเราสอนให้เรารู้ว่ามันเกิดความสบายใจ มันเกิดสิ่งที่เรียกว่าปลอดภัยเมื่อเราประนีประนอมหลายคนในท่ามกลางเรานะครับอยากจะเป็นทั้งผู้เล่นและผู้ชมอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของเกมและในเวลาเดียวกันเราก็ชอบความปลอดภัยบนอัฒจันทร์ด้วยพี่น้องครับเราเป็นทั้งสองอย่างไม่ได้นะครับเป็นทั้งผู้เล่นและผู้ชมไม่ได้เราจะต้องอุทิศตัวให้กับพระเจ้าหรือเราจะอุทิศตัวให้กับเงินทองหรือนายอีกคนหนึ่งยากอบบทที่4ข้อที่7นะครับ เพราะฉะนั้นพวกท่านจงนอบน้อมต่อพระเจ้าจงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไปพวกท่านจงเข้าใกล้พระเจ้าแล้วพระองค์จะเสด็จมาใกล้ท่านคนบาปเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาดคนสองใจจงชำระใจให้บริสุทธิ์พี่น้องครับระหว่างขาวกับดำนะครับในพระคัมภีร์นั้นไม่มีสีเทา แล้วก็ระหว่างความถูกกับความผิดนั้นพระคัมภีร์ไม่มีอะไรที่เป็นกลางๆมารนั้นเป็นผู้ที่จะต้องเราต้องต่อสู้กับมัน และพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของความบาปและบอกว่าคนบาปเอ๋ยจงชำระมือให้สะอาดมันไม่มีทางเลือกอื่นก็คือต้องเลือกในสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้มีคริสตจักรแห่งหนึ่งนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่3ข้อ15พระเยซูตรัสกับคริสตจักรแห่งนั้นว่า เรารู้จักความประพฤติของเจ้าคือว่าเจ้าไม่เย็นและไม่ร้อนเราอยากจะให้เจ้าเย็นหรือร้อน ผมกำลังจะเดินทางไปที่ตุรกี แล้วก็จะไปดูคริสตจักรแห่งนี้ภูมิศาสตร์ของคริสตจักรแห่งนี้ก็คือว่ามีบ่อน้ำพุร้อนไหลมาจากบนเขาและในเวลาเดียวกันนะครับก็จะมีหิมะที่ละลายแล้วไหลลงมาจาก บนยอดเขาเหมือนกันแล้วทั้งน้ำร้อนนะครับแล้วก็น้ำเย็นเนี่ยมันไหลลงมาอยู่ที่เมืองลาวดีเซียนี่เองและเมืองลาวดีเซียก็จะเป็นเมืองที่น้ำพุร้อนกับน้ำหิมะนะครับที่ละลายมาเนี่ยไหลมาเจอกันที่นี่จนพระเยซูบอกกับเขาว่าเจ้าเป็นแต่อุ่นๆเราอยากให้เจ้าร้อนหรือเย็นเพราะหนึ่งในอันตรายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับคริสตจักรนี้ก็คือว่าไม่ใช่ว่าพวกเขาจะปฏิเสธพระเยซูแต่พวกเขานั้นเพิ่มพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขาพร้อมกับสิ่งอื่นๆนี่คือวิถีแห่งการประนีประนอมและในเรื่องนี้เองพระวจนะพระเจ้าพระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่6ข้อ24ไม่มีใครเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้เพราะว่าเขาจะชังนายข้างหนึ่งและรักนายอีกข้างหนึ่งหรือเขาจะนับถือนายฝ่ายหนึ่งและดูหมิ่นนายอีกฝ่ายหนึ่งท่านหลายจะรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้พี่น้องครับหลายคนไม่ยอมอ่านพระคัมภีร์นะครับเพราะกลัวว่าจะถูกบังคับเลือกหลายคนก็อยากจะเลือกเงินทองมาก่อนหลายคนอยากจะเลือกอาชีพมาก่อนบางคนอาจจะเลือกสุขภาพมาก่อนหรือทุกวันนี้เราก็ให้เวลากับอินเทอร์เน็ตให้เวลากับมือถือมากกว่าที่เราจะอ่านพระคัมภีร์เมื่อเช้านี้นะครับมือถือผมเตือนบอกว่าคุณใช้เวลามากกว่าสัปดาห์ที่แล้วเขาเตือนเรานะครับว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมใช้เวลาวันละ5ชั่วโมง ในการดูโทรศัพท์มือถือผมก็เปรียบเทียบว่า ผมได้ใช้เวลากับพระเจ้ามากขนาดนี้หรือเปล่าพี่น้องครับหลายหลายคนนั้นเลือกตามคนส่วนใหญ่ที่เลือกแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเลือกผิดได้ตอนเยอรมนีเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2นะครับคนเยอรมันคิดว่าฮิตเลอร์เนี่ยพูดถูก เพราะว่าฮิตเลอร์เนี่ยนำประเทศเยอรมันเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2สงครามกลางเมืองของสหรัฐ เขาทำสงครามกันระหว่างภาคเหนือกับภาคใต้ตอนนั้นนะครับคนส่วนใหญ่ในประเทศสหรัฐเนี่ยคิดว่าการเป็นทาสเป็นสิ่งที่ดีและถูก นี่คือหลักฐานที่บอกว่าประชาธิปไตยนั้นอาจจะไม่ได้ถูกต้องเสมอไปหลายหลายครั้งนะครับว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยก็เห็นผิดเป็นชอบได้แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าเราแต่ละคนต้องรับผิดชอบต่อการเลือกของเราครับเราจะไปอ้างว่าคนนั้นเขาเลือกแบบนี้เสียงส่วนใหญ่เลือกแบบนี้เราก็ต้องเลือกแบบนี้ อ๋อที่ฉันทำผิดเพราะว่างูหลอกลวงฉันแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะอ้างแบบนี้และแก้ตัวเลย ประการสุดท้ายครับเลือก ที่จะอยู่จนจบเมื่อเราได้เลือกในทางของพระเจ้าแล้วเราต้องเลือก อยู่จนจบครับต้องมีความตั้งใจและมีความจดจ่อเปาโลเตือนเรานะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นเหมือนกับการวิ่งเป็นวิ่งระยะยาวเป็นวิ่งมาราธอนไม่ใช่เป็นการวิ่งระยะสั้นพี่น้องที่สนใจกีฬานะครับมาราธอนเนี่ย42 กิโลเมตรกว่า แต่ว่าพี่น้องรู้ไหมครับว่าคนที่วิ่งมาราธอนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลิกวิ่งตอนไหน ตอนกิโลเมตรที่เท่าไหร่เขาจะวิ่งเขาจะเลิกวิ่งถอดใจแล้วก็วิ่งต่อไปไม่ไหวกิโลเมตรที่38ครับนั่นคือเขาอีกประมาณ 3-4 กิโลเมตรก็จะถึงเส้นชัยพี่น้องครับเราต้องเลือกที่จะอยู่และวิ่งจนจบนะครับอาจารย์เปาโลกล่าวใน2ทิโมธีบทที่4ข้อที่7บอกว่าข้าพเจ้าได้ต่อสู้อย่างเต็มกำลังข้าพเจ้าได้วิ่งแข่งจนครบถ้วนข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้แล้ว กว่าจะไปถึง destination ของเขานะครับอาจารย์เปาโลได้เขียนแบบว่าแต่ข้าพเจ้าทุบตีร่างกายและควบคุมมันไว้ เพราะเกรงว่าเมื่อข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐแก่คนอื่นแล้วข้าพเจ้าเองกลับเป็นคนที่ใช้การไม่ได้พี่น้องครับขณะที่อาจารย์เปาโลกำลังวิ่งงานรับใช้พระเจ้าหลายปีนะครับเกือบ30ปีหลังจากที่เขารับความรอดท่านเขียนไว้บอกว่าไม่ใช่ข้าพเจ้าได้รับแล้วหรือดีพร้อมแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเขาเดินเขาวิ่ง เขายังบอกว่าข้าพเจ้ายังไม่ได้รับไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วพี่น้องครับทุกวันนี้นะครับเรามีคนเชื่อพระเจ้าเยอะแต่มีสาวกน้อยครับวันนั้นขณะที่โยชูวากำลังรวบรวมผู้นำของเขานะครับที่เมืองเชเคมมีคนที่พูดว่าฉันเชื่อพระเจ้าฉันจะปฏิบัติพระองค์ พวกเขาจริงใจตอนเริ่มต้นนะครับแต่ว่าไปไม่ถึงจบ แค่ชั่วอายุเดียวนะครับ พวกเขาก็ลืมคำมั่นสัญญาที่เขาทำไปหมดแล้วพี่น้องครับโปรดจำนะครับว่า โชคชะตาไม่ใช่เรื่องของโอกาสโชคชะตาหมายถึง destination ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของโอกาสแต่เป็นเรื่องของทางเลือกหรือการเลือกของเราเราต้องตัดสินใจเลือกให้ถูกแล้วชะตากรรมของเราก็จะขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือกเอวานั้นเลือกการกระทำของเธอและเราก็รู้ถึงผลที่ตามมาผลที่เกิดขึ้นโลทซึ่งเป็นหลานของอับราฮัมเขาเลือกด้วยสายตาที่เขามองเห็นว่าแผ่นดินนี้อุดมสมบูรณ์ฉันก็เลือกแต่เขาหารู้ไหมว่าเขากำลังมุ่งหน้าไปสู่ความพินาศพี่น้องครับผมอยากจะพูดกับอนุชนนะครับท่านยังมีโอกาสเลือกคนหนุ่มสาวทุกท่านจงเลือกที่จะรับใช้พระเจ้าครับขอพระเจ้าช่วยให้ destination ของเราที่เราจะปรับการเลือกของเราให้มาเป็น destiny ของพระเจ้าจงเลือกที่จะเป็นสาวก จงเลือกที่จะอยู่ในทางที่ถูกและเชื่อฟังต้องรับผิดชอบต่อการเลือกนั้นถ้าเราเลือกที่จะเลือกถูกเลือกที่จะอยู่จนจบ ชีวิตของเราจะอยู่ในแผนการของพระเจ้าจนถึงที่สุด และถ้าพวกท่านไม่เห็นด้วยที่จะปฏิบัติพระยาเวห์ ท่านก็จงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปฏิบัติใคร จะปฏิบัติบรรดาพระซึ่งบรรพบุรุษของท่านปฏิบัติอยู่ ในท้องถิ่นฟากตะวันออกของแม่น้ำหรือบรรดาพระของคนอาโมไรต์ในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปฏิบัติพระยาเวห์แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของพระเจ้า ของข้าพเจ้าเราจะปฏิบัติพระเจ้าและขอให้สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นกับพี่น้องและครอบครัวของท่านทุกคนครับครับจบไปแล้วนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้ทำให้พวกข้าพหลายได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพหลายในวันนี้ ในการทำงานในการดำเนินชีวิตประจำวันและในการรับใช้พระองค์ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วย กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานในข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจข ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตากำหนดวันเวลาให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอพระองค์ใช้เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างส่องนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน